นี่ปุ
เอ้ยบัง้คา
ย ครับคือกันเนาะ
แม่นครับผม
ปาดคืองามแต่ตูมนี่
เห็นเป็นว่านยางแถวนี้
นี่ พอแล้วจ้าพุ่นนะปาด กำลังงามจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมัยหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะวันนี้ก็พาเดินทางเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะเอากลับมาไม้เก่าไม้เดิมของเราเนาะ
แม่นครับผม
ป่าบ้านน้องจองตำบลไหคามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้า เมื่อวานนี้กับมันเห็ดกอแดงจ้ามีแต่ดอกงามๆแม่นจ้ะ
เต็มตาเลยนะไม่ได้เนาะ
วันนี้ไปลุ้นไปรับชมน้ำกันจ้าว่าแม่น้อยสิโซสิมานเห็ดหยังแน่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปเลยครับผม
แรกแหกมัน ก่อแดงจ้า
ฝนตกใส่เพิ่นจัง
อืมฝนตกเมื่อวานนั่นเนาะ
ตกแห้ง
จ้ะ
ๆเอาละครับพี่น้อง
สองดอกจ้า
สองดอกเห็ดกอ
มันนี้ก็สิเลาะเบิ่งเห็ดกอก่อนคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม เดี๋ยวจะนำสุดเห็ดก่อนนะครับพี่น้องครับ
จ้า กอกับเห็ดผึ่งขาหลายเนาะ
แม่นครับผม
ปาดคืองามแต่ตูมนี่
สีแดง
จ้ะ มุมละสองสามดอก
ถือว่าโอเคแล้วครับผม
จ้า
เอาละครับพี่น้อง
เมื่อวานบ่เห็นเนาะ
หรือว่าจะได้จังบ่เห็น
เมื่อวานอยู่ใต้ตองใต้ตองใต้ดิน
ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ดิ
จ้ะ
เห็นเป็นว่านยางแถวนี้
ขอพี่น้อง
สะสมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
มินิ อาจสิห่างก็เมื่อวานเนาะ
โอเคครับผม
มินิเนาะ
แม่ครับผม
เมื่อวานบ่เห็นจ้ะ มื้อนี้เห็นอู้ดอกงามแห่งตะเกาะ สวยอยู่เด้อ ขาลายหนึ่งดอก อือหือ
งามแห้ง
งามแห่งเบิ่ง
คุณดาคุณพอเห็ดปอกตาบครับผม
สองดอก ปนอีมเลยตะกอง
อ๋อ
เบิ่งเนี่ยฟังเสียงอันปวกเพิ่น ดินเพิ่นเป็นอันนี้เนาะเป็นผงเนาะ
อืม ห้องปอก
จ้ะ ขาบ่ยากเอาดอกคือ อุ้ยแต่ว่าดอกนี้กำลังงามเนาะ
แม่ครับผม
ดิดอกน้อย
ดอกหน่อยเพิ่น
อุ้ยใช่ล่ะ
เสียละ
โอ้ตุกปลูกแต่เจ้านี่ พี่ อุ้ยแม่โปเพิ่น
ยังไง
คันแม่นว่า
บนบันทึก กินนี่ยังสวยงามไม่ไม่ได้เนาะ
จ้ะ โอ้ นี่ปุ
เอ้ยเบิ่ง้ขา
ย
ไปกินหอดบ้านเฮาไปเก็บมื้อนั้นที่นอกบ้านนี่
ออกบ่งอนหัน แล้วขาเพิ่นใส่ไว้
เป็นเป็นเสือเนาะ
จ้ะ เฮ้ย พุ่นนะ ปาดกันแม่นได้หนีเพิ่นบ่ถือกินเนาะนี่
แม่ครับผม
เอ้ยคือสีขาวขนาดจ้ะ เฮ็ดแสบ เอ้าดอกนี้เพิ่นคือหลมจังซี่
ถือกัดเด่นถือเจาะ
แม่นจ้ะเจาะขาเนาะ
แม่ครับผม
เปียกเลยใช่บ่เด้ดอกนี้
ได้นะ
บ่ได้ถ้าก็เพิ่น
อืมบ่ได้เลย
เปื่อย แปดสาม
เอาเลยครับผม แปดสาม
สามอีดีสามขาสามดอก
เบิ่งจะถึงขลายนะเพิ่นครับพี่น้อง โอ้งามตัวนี้
สามดอก เฮ้อ ขาหยาวแท้
ร้านบ่ได้มาเบิ่งเนาะ
จ้ะ
ว่าให้นำพาแต่เฮ็ดกอครับพี่น้องเป็นหลัก เป็นหลักเลยนะหมู่บ้าน
นี่ ดอกนึง ดูน้ำกันเรื่อยๆจ้า
แม่ครับผม
หอมบ่นี่
แม่ได้บ่
อุ้ย บ่ได้ดอกมือหน่อยว่านะ
เป็นเสือเนาะ
จ้ะ มันเปื่อยแห้งดอกนี้ก็เปื่อยนี่ ผสมกัน
เสียดายสองดอก
นี่จังไดเนาะ
แม่ครับผม
ยิ่งหอมจ้าลองดอกว่าหันบ่ได้
ครับพี่น้องตอนนี้ออกมามาต้องเมกแล้วไม่นานเนาะ
นั่นจ้ะ
เอาเบิ่งเฮ็ดมันปูครับผม
โอ้ยที่นี่บ่นะ
แม่ครับผมเอาเบิ่งวันเขาเคยเก็บ เราพ่อกับแม่บอกว่าวันเขาเคยเก็บก็ออกนะไม่น้อยเนาะ
จ้า
แต่ผมว่าพ่อกับแม่ขึ้นภูหรือไปใส่จะจังเห็นหอยเนาะ ผมว่าเป็นหอยเก่าหอยใหม่
นี่หน่อยแม่เก็บมาอีกบ่
มันต้องมีฝนมาตกคือมันต้องจองบ่เนาะ ถึงป่าก็บ่ค่อยเปียก แต่ก็ซุ่มๆอยู่
นี่จะเอาเปียกด้วยนะ
แม่ครับผม
สองเห็ดปวกเนาะ
หาเห็ดสองไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ สิมานบ่ ไม้ที่สอง หาลุ้นกันเบิ่งได้ไหมไหนเนาะ
จ้า
สิพาหยังไปเบิ่งไม้เห็ดมันปูครับพี่น้องหาลุ้นกันต่อครับผม
ออกจากป่าน้องจองมาหาเห็ดมันปูบ้านน้องเมฆจ้านี่ พอแล้วจ้าพูนะ ป๊าด กำลังงามจ้ะ ว่ามันเห็ดเข็มทอง มันปูเนาะ
แม่ครับผม
นี่ ใครอยู่ยังเหลืออยู่
เสียงฟ้าห้องบ่ เราคึมๆฝนอยู่ดิ
จะต้องเอา มันฝาแล้ว
เป็นฝนนี่มันบ่
อ๋อ พี่เอาพี่
ก็เลยว่าเอาบ่
ไหน มันปูดจ้า เอาทั้งลุมบาด สี่เหลี่ยมเอาก็ เสียดายคน
นี่
จ้าอันนี้ก็ต้องดอก อืม มือใหญ่ก็มีเนาะ
แม่ครับผม
นี่แล้วก็คุณ หมูค่ะ เป็นหมูเลย
มาเป็นหมู่เลย
เอาขาเป็นเปาะหลุด วัฒนัดไป เปลี่ยนทาง
หน่อยวัฒนธรรมครับ
ตรงห้างนี่ จึงเลย จับมาตัดเลย
นี่เป็นเห็ดชนิดเดียวกันครับอยู่ภูสองตาดด้วยพี่น้อง
แม่นจ้ะ แผ่นกองให้เห็นเบิดคือดอกก็ได้ตะกอง
มุมกลางเลยปะ
จ้ะ
ลักษณะกำลังพอดีเนาะ
ว่าแต่สิให้งามก็ ใหญ่กว่านี้อีกจังน้อยเนาะ
แม่นครับผม ก็ถ้าใหญ่กว่านี้จังหน่อยเพิ่นก็สิ ดอกกันได้แน่เนาะไม่น้อยเนาะ
ดอกแตก
ดอกเพิ่นสิแตกครับผมอยากหล่นแน่เนาะ
มันเป็นเห็ดเข็ม
เห็ดชนิดนี้รสชาติมันก็สิบ่คือเห็ด ดอกบักอื้อเนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่นั่นก็สิเป็นเห็ดมันปูคือกัน มันปูเหลือง
หลายชนิดได้มันปูน
แม่นครับผม มีหลายแบบ แต่ว่าตอนนั้นมันนั่นครับจะเอิ้นเห็ดดอกบักอื้อเนาะไม่น้อยเนาะ
จ้า
เห็ดดอกฟักทองบ่
<laughs> ทางไหนก่อน
ข้างข้างนี้
นี่วะ
ตะกองว่าแล้วตะกองสีเหยียบนะ งานเหยียบ
อย่าเหยียบตี เฮ็ดให้หายาก อือหือ น่ะ เฮ็ดอันนี้นิยมเอาไป ผัดเนาะ
ผัดครับผม ผัดใส่หมูผัดใส่ไข่ ก่อยได้บ่
บ่ฮู้บ่ทันเคย ทางอืมเจ้าของเพิ่นก็มา
กอดดอกเฮ็ดไว้ดอกหนึ่ง
ถ้ากินได้เก็บเบิดก่อนนะ
กินดอกเดียวก็อิ่มแล้วล่ะเพิ่น
เอาตัวนี้ ตัวนี้ไว้ให้เพิ่น
เพิ่นอุตส่าห์ใส่ขาหลายๆเพิ่นมาหาเด้นี่
ขึ้นภูก็
ได้มาหน่อยตัวนี้เอาไปได้บ่
ขึ้นภูก็คือสิหลายอยู่เนาะ แม่ไปเมื่อวานแม่ก็หมานอยู่
หรือว่าเสียงพี่น้องคนอื่นกัน เรื่องนก พี่น้องก็มาขุดมันก็มีครับพี่น้องนี่นี่
แม่น แม่น้อยขุดบ่เป็น
ตอนนี้ก็จะเป็นเฮ็ด เฮ็ดอัน จะเป็นมันนกเนาะพี่น้อยคนที่ละ
จ้ะ หัวเหลืองมันนี่สิไปเหลืองเห็ดอยู่นะ
ตอนนี้สิ ไก่บุญแล้วนะไม่ได้เนาะ
จ้า
บุญสังฆทานแม่นบ่
แม่น
ปีนี้ตะกองก็ไม่น้อยกันนะสิเฮ็ดลงทานอยู่จังไม่น้อยเนาะ
สิว่างบ่
แต่ว่างานบุญทุกปีเขาก็ อยู่ตลอดเลยนะพี่น้อย
จ้ะสิได้พัก ก็งามอยู่เนาะ
แม่ครับผม
ถือว่าดอกงาม แต่แม่หน่อยว่าเพิ่นสีจืดๆกว่าอยู่
สองตาดบ่
สองตาด
ดินมันบ่คือกันบ่จัก
อืม เล่มเอาพอได้ไปพัดเนาะ
แม่นครับผม
มันบ่หลายก็ได้ จ้ะ
เดี๋ยวได้เฮ็ดปวกตาบ ตำแจ่วอยู่เด้อ
สองดอก
ได้บ่ล่ะ เก็บแล้ว
ได้แล้วเก็บ ข้างหลังไปบ่ นี่คือ หนึ่งดอกที่จริงใจ
อะไรปะ
ข้างหลังเขา ทางนั้นมีบ่ ออกบ่
นี่เด็กนี่ข้างหน้าไม่หน่อย คือแถว ไต่ห่มใหม่
ปีนี้ออกบ่หลายเท่าปีกายเนาะ
แม่นครับผม ได้อยู่ แล้วก็จะพาไม่หน่อยแวะห่มกอ ขับเลยมาก่อน แต่ว่าคือจังเห็นนั้น
หิวข้าวแล้ว
จังเห็นหอยรถแม่แม่บ่ได้ขึ้นภูบ่
ดอกตุปุกอยู่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับพี่น้อง ของก็มีหน่อยไปท่านเด็กกินเขาอยู่เด้
ฝ่าออกมาเนาะ
แม่นครับผม บรรยากาศก็ ครึ้มคือเก่า
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวแดดอยู่
แต่ว่าสองบ่ายนี่ยานตกอีกอยู่
เวลาเก่าเพิ่น
วันนี้เรากลับฮอดบ้านก็บ่ายสองเลยไม่น้อย ฝนตกครับพี่น้อง นี่ดิเป็นไงบ้างเอาไปได้ปะ
เออ
อย่างเงี้ย
เอาเนี่ยมาเลย ได้อยู่มองละหน่อยไป เล่มไป
ไม่อ่ะ
มีบ่
นี่ทางคุณแล้ว
ออกห่างๆเนาะ ห่างไปทาง
นี่ครับผม เอาได้บ่ได้ไม่ได้ทาง
ทางสุดเลย
ทางเสียครับพี่น้อง อันนี้ห่างๆไหนดอกหนึ่ง
ดอกเดียว
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้า
ไปครับพี่น้อง
มาเบิ่งผลงานเลยจ้ะ
สรุปผลงานกันครับผม
ผลงานของเฮานี่เห็ดกอนี่สิเป็นปลาน้องจองเนาะกับเห็ดปวกตาบทั้งไตจ้ะ
แม่นครับผม
ถึงๆนี่ก็สิเป็นเห็ดมันปูเห็ดมันปูเฮามาเอาอยู่บ้านน้องเมก ห่มหนึ่ง
ก็ถือว่าได้นะ
อายุยังเดือยเฮาได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะผลงานโดยรวมมื้อนี้เห็ดปวกตาบนี่ก็อู้สองดอกนี่ก็ปีงปนได้แล้วเนาะแต่ว่าดอกใหญ่เพิ่นอยู่ทางใต้เด้อจ้ะมีหน่อยเอาไว้ทางใต้ ถึงก็เป็นเห็ดกอจ้าและเห็ดมันปู
ขนมก็จะเป็นเห็ดบานนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้าเห็ดผึ่งก็บ่หลายดอกดอกเนาะเห็ดผึ่งขาหลายจ้ะ
แม่นครับผม
ผลงานโดยรวมก็ถือว่าหมานจ้ะในช่วงที่เฮ็ดไว้เฮ็ดหายากอะพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะมื้อนี้ก็สิได้พากลับบ้านจ้า เดี๋ยวน้อยพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะ
แม่นครับผม
ไปสองหมายจ้ะเขาป่าน้องจองแล้วก็มาป่าบ้านน้องเมกจ้ะ เห็ดเพิ่นห่างเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าฝนก็ ตกอยู่จ้ะป่าสูงป่าเปียกอยู่แต่บ่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีเห็ดหยังเกิดให้เฮาเก็บต่อไปเนาะ
แม่นครับผม
หรืออาจสิเป็นช่วงที่เพิ่นทิมช่วงช่วงที่เพิ่นไหวเนาะตะของเนาะ
แม่นครับผม
ก็เป็นไปได้จ้ะ ก็ตอนนี้เฮาก็ถ่าลุ้นเห็ดปวกเนาะแต่ว่าบ่ทันเห็นเห็นก็สิมีเห็นแหน่ก็สิเป็นเห็ดปวกตาบนี่แหละเนาะ
สิงหากันยาแล้วเนาะ
แต่ละดอกสองดอกแม่นจ้ะ
ตุลาเนาะเราเก็บเห็ดปวกนะไม่น้อยเนาะ
จ้า ถ้าลุ้นกันเบิ่งปีนี้เห็ดปวกสิคือปีกายบ่เนาะ
แม่นครับผมตะกล่องจอบอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งจะค่อยเพาะครับพี่น้องเห็ดปวกปีบางหันเนาะ
จ้า
ปีนี้ก็จอบคือเก่าครับพี่น้อง
ช่วงตุลาเมืองหน่อยว่ะ
แม่นครับผมสองบนสังฆทานแล้วเนาะทุกปีนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดกะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวหน่อยน้ำแน่เด้อจ้ะหมิวหน่อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกทุกๆการติดตามจ้า เอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม